บอกเลยว่า คลอดธรรมชาติไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด บางคนอยู่ในห้องคลอดเกือบ10ชั่วโมง เบ่งแล้วเบ่งอีก อยากคลอดง่าย มาดูเทคนิคที่เรามัดรวมมาให้แล้วกันเลย และก่อนจะไปดู อย่าลืมแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจทีมงานกันนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้คลอดง่ายแข็งแรงกันทุกคนเลยค่ะ ยิ่งใกล้กำหนดคลอดก็ยิ่งกังวลจริงไหมคะ มาดูเคล็ดลับง่ายๆ ที่ช่วยให้คุณแม่ท้องเตรียมตัว ให้มีสภาพร่างกายที่พร้อมสำหรับการคลอดกันค่ะ รับรองว่าทำตามนี้คลอดง่ายขึ้นแน่นอน 1. นอนเยอะๆ งานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารสูตินรีเวชอเมริกา ชี้ให้เห็นว่า คุณแม่ใกล้คลอดที่นอนน้อยกว่า 6 ชั่วโมงต่อวัน จะใช้เวลาคลอดนานกว่า 11 ชั่วโมง และมีแนวโน้มที่จะต้องผ่าคลอดมากกว่า 4 เท่า เมื่อเปรียบเทียบกับคุณแม่ที่นอนอย่างน้อยวันละ 7 ชั่วโมง การนอนให้ได้อย่างน้อย 7-8 ชั่วโมงต่อวัน จะทำให้ร่างกายของคุณแม่พักผ่อน เพราะว่าช่วงรอคลอด คุณแม่จะมีอาการตื่นเต้น กระวนกระวาย และกังวลจนทำให้หลับไม่ลงใช่ไหมคะ ดังนั้นแม่ท้องต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพออยู่เสมอ เพื่อเตรียมตัวเตรียมแรง เมื่อถึงกำหนดคลอดจะได้มีแรงเบ่งนะคะ
Okay.
2. กินอินทผลัมช่วงใกล้คลอด ในอินทผลัมมีสารที่ทำหน้าที่คล้ายฮอร์โมนออกซิโทซิน ที่จะช่วยกระตุ้นการหดตัวของมดลูก และยังช่วยให้ปากมดลูกเปิดเร็วมากกว่าเดิมอีกด้วยค่ะ คุณแม่ควรทานวันละไม่เกิน 7 เม็ด เพราะว่ามีน้ำตาลสูงไม่ควรทานมากเกินไปค่ะ 3. ฝึกท่านั่งยอง การฝึกใช้ท่านั่งยอง ช่วยให้คุณแม่รับมือกับอาการเกร็งในการคลอดได้ และยังเป็นการช่วยให้ลูกในท้องเคลื่อนลงต่ำมาใกล้กับอุ้งเชิงกรานอีกด้วย และยังช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา ช่วงแรกๆอาจฝึกนั่งยองๆบนม้านั่งเตี้ยๆ โดยวางเท้าให้ห่างออกจากกัน โน้มตัวไปด้านหน้าโดยให้หลังตรง ใช้ข้อศอกดันหัวเข่าให้ห่างออกจากกัน ทำไปเรื่อยๆจะรู้สึกยืดหยุ่น สบายมากขึ้น เมื่อคล่องแล้วให้ลองนั่งโดยไม่มีม้านั่ง ฝึกทำวันละ 2-3 นาที โดยต้องมีคนช่วยประคองเวลาฝึกนั่งและลุกขึ้นนะคะ 4. ฝึกจังหวะหายใจขณะคลอด จังหวะการหายใจที่ถูกต้องจะช่วยได้มากในเรื่องของแรงเบ่งนะคะ สามารถปรึกษาคุณหมอฝากครรภ์ได้เลย ฝึกบ่อยๆ จะช่วยให้เมื่อถึงเวลาที่ต้องเบ่งคลอดจะทำให้เบ่งได้ดีขึ้นค่ะ คุณแม่บางคนร้องโวยวาย ก็จะยิ่งทำให้ลมเบ่งหมดเร็ว และยิ่งเหนื่อยเร็วค่ะ หรือว่าฝึกโยคะ นอกจากได้ฝึกหายใจแล้วยังได้ออกกำลังกายด้วย 5. ทำจิตใจให้สดชื่น แจ่มใส ไม่เครียด การที่คุณแม่ท้องมีความสุขจิตใจสงบ จะช่วยให้คลอดง่าย ควรเริ่มดูแลจิตใจตั้งแต่ท้องเลยล่ะค่ะ หมั่นคุยกับลูกบ่อยๆ ผ่อนคลายความกลัว เช่นการเข้าคลาสเตรียมคลอด อาจช่วยให้คุณแม่คลายกังวล และเตรียมพร้อมสำหรับการคลอดได้ด้วยนะคะ 6. เดินเล่นทุกวัน คุณแม่ท้องควรเดินในทุกๆวันนะคะ วันละอย่างน้อย 30 นาที เดินช้าๆช่วยลดความเครียด และช่วยให้กล้ามเนื้อแข็งแรง ซึ่งจำเป็นสำหรับการคลอด หรือออกกำลังกายด้วยโยคะ ว่ายน้ำ สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งค่ะ ถึงแม้ว่าช่วงเวลาคลอดอาจจะดูน่ากลัวและน่ากังวล แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่สวยงาม และน่าจดจำมากที่สุดเช่นกัน แอดมินอวยพรให้แม่ท้องทุกคนคลอดง่าย ปลอดภัย และได้กอดเจ้าตัวเล็กกันไวๆนะคะคุณแม่ เฝ้ารอได้สัมผัสได้มอบรักให้ลูกน้อย อยากรู้อย่าลืมกด Subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร